สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววทิมาเชยเชิดชู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรมิพัฒน์ คลังภักดี
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสาลินี มณีนวล
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภพรเกตแก้ว
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่ลืม
เอ๋ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลช่วยแก้ว
เย็นมือคล้ายๆมันสั่นมองเธอแล้วใจมันกอดสักทีได้ไหมแต่ก็ข่มใจไว้ความจริงฉันคงไม่กล้า
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวลัคนาสังงามทอง
สวัสดีครับผมนายขนาดสายแจ้งนะครับครูผู้สอนรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษา ตอนปลายนะครับของโรงเรียนละแมวิทยา ที่มาทำอาชีพครูเนี่ย จริงๆ ผมจบ วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาชีววิทยานะส่วนที่มาทำที่มาทำอาชีพครูเนี่ยก็เพราะว่าช่วงที่เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นการเรียนที่ยาก นะครับแล้วเราเนี่ย คือได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็เลยตั้งใจเรียนมาก แล้วก็จับกลุ่มกับรุ่นพี่ที่เขาติด ผลการเรียนไม่ผ่านติด F แล้วก็ติวเขา แล้วเขาผ่านเราก็เลยรู้สึกว่าการได้ทำอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดี เราก็เลยสนใจที่จะอยากมา สอน สอนนักเรียน ครับแค่นี้เลย อาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นครูนะครับสิ่งที่เรียนจบก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าเป็นครูได้ไหม เป็นครูไม่ได้เพราะว่าจะต้องมีการได้รับใบประกอบวิชาชีพครูก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้ไปสมัครเป็นครูอัตราจ้างของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ เราก็จะมีการสอบเข้าไปเรียนเพื่อที่จะเรียนเพื่อให้ได้ใบประกอบวิชาชีพมานะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วว่าจะต้องสอบใบประกอบวิชาชีพ นะครับณตอนนั้นเนี่ยก็เรียนมาแค่สองตัวก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตกับ ปริญญาบัตรวิชาชีพครูแค่นั้น ครับส่วนระดับความยากเนี่ยถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ยากมาก ยากในที่นี้คือต้องมีเวลาให้กับการอ่านหนังสือ มากๆต้องแบ่งเวลาตัวเองดีมากแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนมาก แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของวิชาชีพครูเนี่ยถามว่ายากไหมไม่ยากแต่ว่าจะต้องเป็นเรื่องของการ เข้าสังคม ความรับผิดชอบการทำการบ้านการได้รับภาระงานที่ได้รับมอบหมายแล้วจัดการ ตามเวลา ในการเป็นครูเนี่ยจริงๆแล้วในห้องเรียนกับในห้องเรียนในที่นี้คือตอนที่เราเรียนนะครับตอนตอนที่ครูผมเรียนกับ สภาพจริงมันคนละแบบกัน ผู้เรียนจะเป็นครูของเราเองสถานที่ทำงานจะเป็นครูของเราของเราเองและสังคมจะเป็นครูของเราเองสโคปความรู้ในห้องจะได้เพียงแค่แนวทางว่า เราจะจัดการอย่างไรแต่เมื่อเราเจอกับปัญหาหน้างานจริงๆเราจะเป็นคนตัดสินใจเองซึ่งบางครั้งผิดบางครั้งถูกบางครั้งแก้ปัญหาได้และบางครั้งแก้ปัญหาไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่างานมันจะสอนเราเอง เชื่อว่าทุกงานจะเป็นอย่างนี้ การเตรียมตัวเลยเหรอถ้าสมมติว่าสนใจเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่าสนใจจริงหรือเปล่า เพราะว่าในเรื่องของการเป็นครูเนี่ยมันมีหลายกรอบ หลายกรอบที่ครอบที่ครอบเราอยู่ นะครับต้องถามตัวเองก่อนเลยนั่นคือสิ่งที่อยากให้ทำ นะครับอย่างที่สองคำว่าครูมาจากคำว่าครุ ครุแปลว่าหนัก เพราะฉะนั้นคำว่าครูเนี่ยคือหนักงานมันหนัก เรานอกจากที่จะดูแลตัวเองแล้ว ถ้าเรามีครอบครัวเราต้องดูแลลูกเราดูแลครอบครัวเรา และเรายังต้องดูแลพฤติกรรมของคนอีก มากกว่าสี่สิบ คน อันนั้นคือต้องถามก่อนนะครับนั่นก็คือถ้าแนะนำนะแต่ว่าถ้าเราสนใจจริงๆต้องการจริงๆอยากเป็นจริงๆเนี่ยเชื่อว่าเมื่อถึงตอนที่เรียนแล้วเนี่ยเราจะได้ไปฝึกสอนหรือว่ามีการสังเกต สังเกตการสอนนะฝึกประสบการณ์วิชาชีพพวกนี้จะเป็นตัวตอบเราได้ดีกว่าการที่ครูพูด เอาจริงๆนะตอนนี้ ไม่ต้องเรียนครูหรอก ทุกศาสตร์ทุกสาขา ทุกรายวิชา ภาษาเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะมันใช้ในการสื่อสาร และไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษมันมีภาษาอื่นอีกอันนี้เราต้องตามให้ทันเทรนด์ของอนาคตตามให้ทันเทรนด์ของต่างประเทศแต่ละประเทศนะถ้าเราต้องการเพิ่มโอกาสตัวเอง เราต้องเก่งภาษา จะสาขาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ได้ไม่ไม่ไม่เจาะจงที่ครูนะเอาทุกสาขาเลยถ้าเราได้ภาษามาเนี่ยภาษาหนึ่งแบบว่าสื่อสารได้ครูได้ โอกาสในชีวิตเราจะมากขึ้นถ้าเรามอง การประสบความสำเร็จเป็นเรื่องของเงิน เราไม่สามารถจะไป ตีค่ามหาลัยได้ ในการเรียนเนี่ย ทุกมหาลัยทุกโรงเรียนดีเหมือนกัน มันขึ้นกับเราไม่ได้ขึ้นกับมหาลัย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจากที่เคยอบรมมานะครับปีห้าเก้านะครับเขาบอกว่านับไปสิบปีเนี่ยความต้องการของครูคือจะมีครูที่เกษียณเยอะในระบบราชการนะครับมีครูที่เกษียณเยอะ ก็จะมีความต้องการแต่ละปีที่ที่สูงในระดับหนึ่งแต่ณตอนนี้เนี่ยคนก็หันมาเรียนครูกันเยอะขึ้น ซึ่งมันก็จะต้องมีการแข่งขันมากขึ้นเช่นกัน นะครับก็ต้องรอดูอันนี้จะตอบได้ว่ามากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันต้องรอดูระบบการศึกษาว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรบ้าง ถ้าตอบคำถามนี้เมื่อห้าปีที่แล้ว เวลาที่ท้อทำอะไร ผมไปเที่ยว ผมเที่ยวผมใช้ชีวิตผมหาความสุขผมกิน ผมทำทุกอย่างซึ่งเชื่อว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้คิดอย่างนั้น เวลาที่เราท้อให้เราไปในที่ที่เราสบายใจ แต่จริงๆแล้วถ้ามาณตอนนี้ เวลาที่เราท้อเราเหนื่อยเราหมดกำลังใจ ผมนั่งสมาธิ ผมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่คิดคิดแต่ว่า มาอยู่กับปัจจุบัน แล้วผมก็จะวางปัญหาเหล่านั้นได้ แล้วผมก็จะลืมลืมเรื่องที่ผม กำลังท้อแล้วก็มันจะทำให้ทัศนคติของผมเปลี่ยนว่า ไม่เป็นไร ก็ค่อยเริ่มใหม่ค่อยๆเริ่มไป อาชีพครู หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ปัจจุบันของครูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆไม่รวมอาชีพเสริม ถ้ามองว่ายากมันยากถ้ามองว่าง่ายมันง่าย แล้วแต่มุมมองของเรา ในเรื่องของความยากในที่นี้คือเราต้องจัดสรรเวลาดีๆมากๆเราต้องจัดสรรเวลาให้ทั้งตัวเองให้ทั้งครอบครัวและให้ทั้งงานซึ่งงานของเราเนี่ยก็จะมี ความเกี่ยวข้องกับคนอีกเยอะมากทั้งครูด้วยกันทั้งนักเรียนผู้บริหาร นะครับ มันก็ต้องจัดการเวลาดีๆถ้าเราจัดการเวลาได้แล้วเราตั้งสติดีๆอ่ะมันจะทำให้เราจัด มันจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ ถ้ามองว่าง่ายมันก็ง่ายซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับเรา มันจะง่ายเองแต่ไม่มีชีวิตเนี้ยมันไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรมันไม่มีทุกอย่างจะง่ายไปเสมอไปหรอกและไม่มีอะไรที่ยากไปเสมอไปหรอกจงจำไว้ว่าความยากเนี่ยจะทำให้เราโตขึ้น ถ้าวันหนึ่งมาเป็นครู นะครับ อยากให้ เป็นครูที่คือคนเรามันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะนี้เรานี้เราเข้าใจได้ เน้นให้คนเป็นคนดีมากกว่าเป็นคนเก่ง ถ้าทำได้ให้ทั้งดีและเก่ง แต่ถ้าสมมติไปอยู่ในโรงเรียนที่เขาเก่งอย่างเดียวพยายามดึงให้เขาเป็นคนดีด้วย เพราะว่าณความเชื่อณอายุสามสิบตอนนี้ไม่รู้ว่าอีกห้าปีหรือสิบปีจะเปลี่ยนไหมนะ เชื่อว่าการเป็นคนดี จะนำทางเราไปสู่การเป็นคนเก่งเอง
สวัสดี
เดี๋ยว
ตอนนี้ ถ้าถูกหวยก็ลาออกแล้ว
เนี่ยนอนอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบ
เกินเกิน ไม่นะทีละคน ยังไงนะ
ทีละคน